พระมหาปชาบดี สตรีหมายเลขหนึ่ง สวัสดีค่ะ พบกับเตยจากเผือกสีขาวนะคะ วันนี้มากับตอนสตรีหมายเลขหนึ่ง ไม่ได้หมายถึงการเมืองแต่อย่างใด แต่หมายถึงเรื่องราวของพระนางมหาปชาบดีค่ะ ที่ท่านเป็นภิกษุณีคนแรกในพระพุทธศาสนา บุกเบิกให้สตรีมีโอกาสได้บวช ถึงแม้ท่านจะเป็นถึงพระน้านาง แต่เส้นทางการบวชช่างลำบาก เป็นพระว่ายากแล้ว เป็นภิกษุณียากกว่าหลายเท่า ยากยังไง วันนี้แต่จะมาเล่าให้ฟังค่ะ แต่ก่อนไปฟังอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเผือกสีขาวก่อนนะคะ จะได้ฟังเรื่องราวต่างๆก่อนใคร ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย พระนางมหาปชาบดีเกิดในวรรณกษัตริย์ เชื้อสายศากยะ ตระกูลโกริยวงศ์เป็นธิดาของพระเจ้าอัญชนะและพระนางกาญจนา มีพี่น้องร่วมสายเลือดคือ พระเจ้าสุปปพุทธะ เจ้าชายทันทปานิ พระนางมหามายา และตัวท่าน พระนางมหาปชาบดี พอถึงวัยที่สามารถครองเรือนได้ โหรหลวงได้ทำนายดวงของทั้งพระนางมหามายา และพระนางมหาปชาบดีว่า หากมีโอรสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าสีหนุจึงสู่ขอทั้งเจ้าหญิงมหามายา และเจ้าหญิงมหาปชาบดี ให้กับเจ้าชายสุทโธทนะ ลูกชายของตนพร้อมกัน โดยอภิเษกให้เจ้าหญิงมหามายาเป็นอัครมเหสีค่ะ สู่ขอทีละสองเลยนะ ตอนแรกแต่อ่านก็พริบตาอย่างนี้เลยค่ะ โอ้โห หลังจากที่พระนางสิริมหามายาผู้เป็นพี่สาว ให้กำเนิดเจ้าชายสิทธัตถะเจ็ดวันก็สิ้นอายุไข พระเจ้าสุโธทนะจึงแต่งตั้งพระนางมหาปชาบดีเป็นอัครมเหสีแทน จะได้ดูแลเจ้าชายสิทธัตถะด้วย พระนางจึงมีศักดิ์เป็นทั้งพระน้านางและแม่เลี้ยงของเจ้าชายสิทธัตถะพร้อมๆกัน แม้จะไม่ใช่แม่จริงๆ แต่พระนางก็รักเจ้าชายมากๆ ให้นมเจ้าชายด้วยตัวเอง เป็นพระราชินีแห่งศากยวงศ์อย่างสมพระเกียรติและมีความสุขค่ะ มีโอรสธิดากับพระเจ้าสุโธทนะสองคนด้วยกันคือ เจ้าชายนันทะและเจ้าหญิงนันทา หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เสด็จกลับมาที่เมืองกบิลพัสครั้งหนึ่งที่พระนางคิดว่าศากยวงศ์อื่นๆได้ถวายสิ่งของแด่พระพุทธองค์ บางคนออกบวชตาม ส่วนพระนางยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย จึงมีความตั้งใจ เราอยากจะถวายจีวรที่ดีที่สุดแก่พระลูกเจ้า แม้ในเมืองนี้จะมีผ้าสาดกราคาแพงอยู่มากมาย แต่มันก็ไม่สมแก่ศรัทธาของเรา ถ้าภาษาอีสานจะจะเรียกว่าต้องทำเองค่ะ มันถึงจะคักใจ จึงตั้งใจทำผ้าด้วยตัวเองให้ดีที่สุดประณีตที่สุด เริ่มตั้งแต่ให้ช่างนำอ่างทองคำมาเจ็ดใบเพื่อปลูกเมล็ดฝ้าย รับสั่งให้นำทองคำบริสุทธิ์มาฝนเป็นผง ผสมกับน้ำมันเนย น้ำมันงา น้ำผึ้ง น้ำตาลโตนด เป็นสารอาหารให้กับต้นไม้ คลุกเคล้ากับดินเนื้อดี นำลงกระถางทองคำ นำเมล็ดฝ้ายมาปลูก รดด้วยน้ำนมโคสดผสมผงทองคำบริสุทธิ์ทุกวัน ดีกว่าเรากินอีก เมื่อต้นฝ้ายออกดอกบานสะพรั่ง พระนางได้เก็บดอกฝ้ายใส่ผอบทองคำ แล้วนำไปหีบ ดีด ปั่น โดยมือของพระนางเองอย่างพิถีพิถัน ในขั้นตอนสุดท้าย พระนางได้เฟ้นหาช่างทอผ้าชั้นเลิศ ให้ของกำนันอย่างดีเพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ทำผลงานออกมาอย่างดีที่สุด โดยพระนางได้เสด็จมาดูการทอผ้าด้วยตัวเองทุกวันจนกระทั่งผ้าสาดกทั้งสองผืนเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งเป็นผ้าที่ละเอียดประณีต สัมผัสนุ่มนวล สีทองอร่ามดั่งทองคำ ยากที่จะประเมินค่าได้เลยล่ะค่ะ พอได้ผ้ามา พระนางก็ดีใจ นำใส่พระอบแก้ว รีบนำไปถวายพระศาสดาทันทีด้วยความภูมิใจ ผ้าไหมคู่นี้หม่อมฉันกรอได้ทอเองเลยนะคะ ได้โปรดรับถวายผ้าไหมคู่นี้ด้วยเถิด ปรากฏว่าพระองค์ไม่รับค่ะ พระนางอ้อนวอนถึงสามรอบก็ไม่รับ บอกให้นำไปถวายแก่สงฆ์เถิด ทำให้พระนางน้อยใจจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว พระนางจึงได้นำไปถวายพระภิกษุรูปอื่นๆไล่มาเรื่อยๆ พระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะ พระอาสีติสาวกอื่นๆ ก็ไม่มีรูปใดยอมรับผ้าของนาง เหลือแต่พระอชิตา ภิกษุบวชใหม่ที่นั่งอยู่ท้ายแถว ในที่สุดพระนางจึงได้น้อมนำผ้านั้นถวายแด่พระอชิตา เมื่อเจอเหตุการณ์เช่นนี้ พระนางมหาปชาบดีจึงรู้สึกเสียใจและผิดหวังเป็นอย่างมาก ที่พระพุทธเจ้าทำเช่นนี้ ไม่ได้จะกลั่นแกล้งหรือว่าใจไม้สรกรรมอะไรนะคะ แต่หวังจะสงเคราะห์ให้พระนางได้อานิสงส์ใหญ่ คือถวายแด่สงฆ์เป็นสังฆทานค่ะ แล้วพระองค์ได้อธิบายเรื่องปาติบุคลิกทาน การให้ทานอย่างเฉพาะเจาะจง สิบสี่ อย่าง ที่มีอานิสงส์มากที่สุดคือ การถวายทานแด่พระพุทธเจ้า รองลงมาคือ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ ผู้ปฏิบัติเพื่อให้เป็นพระอรหันต์ พระอนาคามี ผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระอนาคามี พระสกทาคามี ผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระสกทาคามี พระโสดาบัน ผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระโสดาบัน บุคคลผู้ปราศจากกาม ผู้มีศีล ผู้ทุศีล และสัตว์เดรัจฉานค่ะ คนเทน้ำล้างภาชนะ หวังจะให้สัตว์ในดินได้ดื่มกิน เพียงเท่านี้ยังถือว่าได้บุญมาก จะกล่าวไปยัยกับการให้ทานแด่พระพุทธเจ้า ได้ผลมากกว่ามหาศาลหลายเท่า แต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้ล้วนเป็นการให้ทานอย่างเฉพาะเจาะจง ซึ่งอานิสงส์เทียบไม่ได้เลยกับการถวายสังฆทาน เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสเช่นนี้ พระนางมหาปชาบดีจากที่กำลังโศกเศร้าเสียใจ ก็แปลเปลี่ยนเป็นความปิติปราโมทย์ใจในทันที และหลังจากที่พระพุทธเจ้าโปรดพระเจ้าสุโธทนะ พระราชบิดาที่กำลังประชวรจนบรรลุอรหันต์ ไม่นานพระบิดาก็นิพพาน พระองค์ยังอยู่ที่กบิลพัสเพื่อจัดการงานถวายพระเพลิงจนเรียบร้อย พระน้านางเกิดความรู้สึกอยากจะบวชบ้าง สันนิษฐานว่าเพราะการสูญเสียพระเจ้าสุโธทนะ ลูกชายคือพระนันทะ หลานคือพระราหุลก็ออกบวชไปแล้ว ไม่มีใครให้เคียงข้าง ไม่มีใครให้ดูแล จึงรู้สึกว้าเหว่ และการได้ฟังธรรมจากพระศาสดาทำให้รู้สึกว่าไม่ยินดีในการอยู่ทางโลกอีกต่อไป พระนางได้เข้าเฝ้าพระองค์ที่นิโคธารามเพื่อทูลขอบวช แต่ไม่ได้รับการอนุญาตค่ะ ทูลขอครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ก็ยังไม่ได้รับการอนุญาต พระนางเป็นทุกข์น้อยใจน้ำตาไหล เดินทางกลับพระราชนิเวศ จากนั้นพระศาสดาเดินทางไปที่กูตาคาร เมืองเวสาลี แคว้นวัชชี พระนางมหาปชาบดียังมีศรัทธาที่จะออกบวชตลอดเวลา จึงชวนเจ้าหญิงศากยะ โกนหัวครองผ้ากาสาวพัสเดินเท้าเปล่าไปที่เมืองเวสาลี พอไปถึงพระนางได้รับความลำบากจากการเดินทางมาก เนื้อตัวขมุกขมอมเปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่น เท้าก็เจ็บ อีกทั้งยังไม่รู้ว่าพระศาสดาจะอนุญาตให้บวชไหม จึงยืนร้องไห้อยู่หน้าประตู พระอานนท์มาเห็นจึงไปทูลขอพระพุทธเจ้า ขอให้พระองค์อนุญาตให้สตรีได้บวช พระองค์ตรัสยืนยันคำเดิมค่ะ อย่าเลยอานนท์ เธออย่าพอใจให้สตรีได้บรรพชาในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้เลย การให้สตรีได้บวช เหมือนปล่อยตัวเพลี้ยตัวแมลงลงนาข้าว จะทำความวอดวายแก่นาข้าว คลิปก่อนเป็นหนอน คลิปนี้เป็นเพี้ย ถ้าศาสนาจะอยู่ได้ หนึ่งพัน ปี การมีสตรีมาบวชจะทำให้เหลือเพียงแค่ ห้าร้อย ปีเท่านั้น ถ้าศาสนาจะคงอยู่ได้ ห้าร้อย ปี การมีสตรีเข้ามาจะคงเหลือ สองร้อยห้าสิบ ปีเท่านั้น อย่าพอใจให้สตรีได้บวชเลย จะลำบากในภายหลัง พระอานนท์ไม่ละความพยายามค่ะ ได้ทูลถามว่า ถ้าผู้หญิงมาบวชจะสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้หรือไม่ สามารถบรรลุได้ ท่านจึงทูลขอให้พระพุทธองค์ระลึกถึงอุปการะที่พระน้านางมีต่อพระองค์ เลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็ก ให้นมตั้งแต่พระมารดาสวรรคต ขอโปรดประทานการบวชแก่สตรีด้วยเถิด พระศาสดาทรงยอมรับเหตุผล และตรัสวางเงื่อนไขว่า หากพระนางสามารถรับครุธรรมแปดประการได้ จึงจะให้บวช หนึ่ง ภิกษุณีแม้จะบวชมาตั้งร้อยพรรษา ก็ต้องแสดงความเคารพแก่พระภิกษุแม้เพิ่งบวชวันนั้น สอง ภิกษุณีห้ามอยู่ในวัดที่ไม่มีภิกษุอยู่ด้วย สาม ภิกษุณีต้องถามถึงวันอุโบสถและเข้ารับโอวาทจากภิกษุทุกกึ่งเดือน สี่ ภิกษุณีจำพรรษาแล้วต้องปวารณาในสงฆ์ทั้งสองฝ่าย คือทั้งภิกษุและภิกษุณี หมายความว่าต้องเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายตักเตือนได้ ถ้าสงสัยว่ามีพฤติกรรมไม่ดี ห้า ภิกษุณีที่ทำผิดวินัย มีโทษเป็นสังฆาทิเศษต้องอยู่กรรม คือในทางโลกเหมือนกับติดคุกค่ะ ในสงฆ์ทั้งสองฝ่าย คือทั้งภิกษุและภิกษุณี หก ก่อนบวชเป็นภิกษุณีต้องบวชเป็นสิกขามานา เหมือนเตรียมภิกษุณีค่ะ คือรักษาศีลหกให้ครบสองปี แล้วก็บวชจากสงฆ์ทั้งสองฝ่าย เจ็ด ภิกษุณีต้องไม่ด่าว่าใส่ร้ายภิกษุไม่ว่ากรณีใดก็ตาม แปด ข้อสุดท้าย ภิกษุณีจะกล่าวสอนภิกษุไม่ได้ แต่ภิกษุสามารถกล่าวสอนภิกษุณีได้พระอานนท์จำครุธรรมทั้งแปดไปบอกกับพระนางมหาปชาบดีโคตมี พระนางรับ แล้วก็ถือว่าได้อุปสมบทเป็นภิกษุณีตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ ที่พระองค์ทรงวางเงื่อนไขให้มีการบวชโดยยาก สันนิษฐานเป็นสองอย่างคือ หนึ่ง อยากให้ได้รู้คุณค่า หวงแหนว่ากว่าจะได้บวชเนี่ยมันยากนะ และพิสูจน์ความตั้งใจจริงของพระน้านางด้วยสอง ไม่อยากให้มีการบวชจริงๆ โดยเหตุผลดังที่กล่าวมา แม้มีการบวชก็จะได้หมดไปโดยเร็ว อีกอย่างการบวชเป็นของยาก จึงอนุเคราะห์ไม่อยากให้สตรีได้มาลำบาก อยู่เป็นผู้สนับสนุนเป็นกองเสบียงของพระศาสนาดีกว่า พระนางมหาปชาบดีเคยบรรลุโสดาบันตั้งแต่พระบรมศาสดาเสด็จกลับกรุงกบิลพัสดุ์ครั้งแรกแล้วในวันที่พระนางบวชเป็นภิกษุณี พระพุทธองค์จึงแสดงธรรมต่อยอดให้ฟัง ทรงสอนว่าสิ่งไหนเป็นธรรม เป็นวินัย เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า และสอนว่าสิ่งไหนไม่ใช่ธรรม ไม่ใช่วินัย ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า เช่น ธรรมเหล่าใดทำให้เกิดราคะ ทำให้ติดอยู่ในภพ ทำให้สะสมกิเลส ทำให้มักมาก ทำให้ไม่สันโดษ ทำให้คลุกคลีกับหมู่คณะ ทำให้เกียจคร้าน ทำให้เลี้ยงยาก ธรรมนี้ไม่ใช่ธรรม ไม่ใช่วินัย ตถาคตไม่ได้สอนไว้ ส่วนธรรมเหล่าใดตรงกันข้าม คือทำให้สำรอกราคะ ทำให้สลัดภพ ทำให้ไม่สะสมกิเลส ทำให้มักน้อย ทำให้สันโดษ ทำให้อยู่คนเดียวอย่างสงัด ทำให้ภาคเพียร ทำให้เลี้ยงง่าย ธรรมเหล่านั้นเป็นธรรม เป็นวินัย ตถาคตตรัสสอนเอาไว้ พระมหาปชาบดีได้น้อมนำคำสอนไปปฏิบัติ ไม่นานก็บรรลุอรหันต์ เพราะเป็นผู้บุกเบิกให้มีการบวชภิกษุณีเป็นคนแรก พระพุทธเจ้าจึงแต่งตั้งให้ท่านเป็นเอตทัคคะด้านรัตตัญญูค่ะ บั้นปลายชีวิตของท่านได้นิพพานที่เมืองเวสาลีเมื่ออายุได้หนึ่งร้อยยี่สิบปี ในวันที่จะนิพพานได้ตรวจดูอายุสังขาร เมื่อรู้ว่าหมดวาระแล้วก็แจ้งให้ภิกษุณีร่วมสำนักทราบ ได้เกิดเหตุอัศจรรย์คือ แผ่นดินไหวมีเสียงกลองที่บรรเลง เทวดาที่อยู่ตรงนั้นต่างร้องไห้เสียใจ ภิกษุณีที่ยังเป็นปุถุชนต่างร้องไห้ด้วยความรักท่านได้ปลอบโยนภิกษุณีเหล่านั้น มันเป็นเรื่องธรรมดาของสังขาร แล้วก็เดินทางไปเฝ้าพระพุทธองค์ค่ะ ในระหว่างเดินทาง ข่าวว่าท่านจะนิพพานได้แพร่สะพัดไปทั่วแล้ว สตรีชาวเมืองเวสาลีได้ข่าว เห็นท่านเดินถนนพร้อมด้วยภิกษุณีจำนวนมาก ต่างออกมาหมอบกราบ ร้องไห้คร่ำครวญให้ท่านมีชีวิตอยู่ต่อไป ท่านจึงปลอบนางเหล่านั้นเมื่อถึงที่หมายจึงกล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งลานิพพาน เหล่าพระสาวกที่เป็นพระอรหันต์ต่างปลงสังเวช ภิกษุที่เป็นปุถุชนอยู่ต่างกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว จากนั้นพระพุทธเจ้าอนุญาต จงรู้เวลาเถิดโคตมี จากนั้นพระองค์จึงให้ท่านแสดงอิทธิฤทธิ์ให้พุทธบริษัทเห็นเป็นครั้งสุดท้าย ท่านได้แสดงฤทธิ์หลายอย่าง เช่นปาฏิหาริย์กลายเป็นหลายคน ดำดินแล้วโผล่ขึ้นมา ดำดินแล้วโผล่ในน้ำ นั่งขัดสมาธิกลางอากาศ เนรมิตโลกให้สว่างเหมือนพระอาทิตย์หกดวง และทำอีกหลายอย่าง การที่พระพุทธเจ้าขอให้ท่านแสดงฤทธิ์ นอกจากเพื่อเชิดชูเกียรติของท่าน อีกอย่างก็เพื่อคลายความเคลือบแคลงสงสัยว่า หากสตรีได้บวชบรรลุธรรมคุณวิเศษต่างๆ ก็มีความสามารถไม่แพ้กับบุรุษค่ะจากนั้นพระมหาปชาบดีได้เหาะลงมาแทบเท้า และกลับไปยังสำนักภิกษุณี เข้าฌานและนิพพานขณะเข้าฌานนั่นเอง เมื่อพระบรมศาสดาทราบข่าวการนิพพาน จึงให้พระอานนท์แจ้งข่าวให้ภิกษุอื่นทราบมาร่วมงานเผาศพของท่าน จึงมีทั้งภิกษุและชาวเมืองจำนวนมากมาร่วมงาน สมพระเกียรติพระราชินีแห่งแคว้นสักกะ พระพุทธองค์ได้เปรียบเทียบว่าพระมหาปชาบดีเป็นเช่นต้นไม้ใหญ่ให้ภิกษุณีได้อาศัยค่ะ สำหรับอดีตชาติของท่าน ท่านเคยเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าชื่อปทุมุตระ เป็นลูกสาวอามาตย์ฐานะร่ำรวยไปฟังธรรมเป็นประจำ เห็นพระพุทธองค์ตั้งภิกษุณีรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเป็นเลิศด้านรัตตัญญู จึงอยากเป็นบ้าง จึงถวายทานเจ็ดวันแล้วก็ตั้งความปรารถนา พระพุทธเจ้าจึงพยากรณ์ว่าในอีกหนึ่งแสนกัปจะได้บวชและได้ตำแหน่งนั้น และได้เวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆ และมีอยู่ชาติหนึ่ง ด้วยกรรมที่ทำมาทำให้ต้องเกิดเป็นลูกทาส แต่ก็ไม่ได้ร้ายไปทั้งหมด เพราะกรรมดีที่เคยทำมาส่งผลให้ได้เป็นหัวหน้านางทาสถึงห้าร้อยนาง ถึงฤดูเข้าพรรษา พระปัจเจกพุทธเจ้าห้าร้อยลูก ต้องการจะมาจำพรรษาณป่าอิสิปตะเมืองพาราณสี แต่เป็นช่วงฤดูฝน การอยู่โคนต้นไม้จะลำบากจึงมาบอกบุญเศรษฐีที่เคยสร้างบุญร่วมกัน ให้มาสร้างกุฏิรูปละหนึ่งหลัง แต่เศรษฐีเหล่านั้นปฏิเสธค่ะ ช่วงนี้พวกผมไม่ว่างหรอกขอรับ ติดภารกิจหลายอย่าง พระท่านจึงได้เดินทางกลับ สวนทางกับหัวหน้าทาส พอทราบเรื่อง นางจึงขอรับบุญนั่นเอง นางจึงไปแจ้งให้บรรดานางทาสทราบ ไปบอกลูกบอกผัวเธอนะ ให้มาเอาบุญกันเราห้าร้อยครอบครัวครอบครัวละหนึ่งหลัง สละเงินสละแรงหนึ่งวันมาสร้างกุฏิถวายพระท่าน ทุกคนโอเคค่ะ ได้ช่วยกันสร้างถวาย ในพรรษานั้นได้จัดบุญการถวายภัตตาหารจนครบ พอใกล้จะออกพรรษาได้ถวายผ้าใหม่ พระปัจเจกพุทธเจ้าจำพรรษากันอย่างผาสุก พอออกพรรษาได้เดินทางกลับเงื้อมเขานันทมูลกะดังเดิมอีกชาติได้ทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าห้าร้อยรูป ส่งผลให้ชีวิตวนเวียนอยู่แต่ในสุคติ จนถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ได้เกิดเป็นพระนางมหาปชาบดี ราชินีแห่งแคว้นสกะ และได้มาเป็นพระมหาปชาบดี ผู้เลิศด้านรัตตัญญูนั่นเอง และเรื่องนี้ก็จบลงแล้วค่ะ ใครได้ข้อคิดว่ายังไง มีใครจะตอบไหมยกมือขึ้น โอเคเต้ตอบก่อนละกัน <laughs> อยู่คนเดียวเต้ชอบเรื่องสังฆทานค่ะ ใครก็อยากจะถวายแต่กับพระพุทธเจ้านะคะ ถ้าเป็นยุคนี้ก็คงเป็นการถวายของแด่พระชื่อดัง พระที่เรารู้จัก แต่ที่สุดแห่งการถวาย ยังไงก็ไม่สู้ถวายสังฆทานค่ะ เพราะเป็นการพยุงบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาในภาพรวม ไม่งั้นก็คงมีแต่พระชื่อดังที่อยู่ได้ พระหนุ่มเณรน้อยจะอยู่ได้ยังไง แม้ตัวพระพุทธเจ้าเองก็ยังหักดิบแม้กระทั่งพระน้านาง เพื่อให้สาธุชนที่ตามมาจะได้ทำเป็นแบบอย่าง ทึ่งในพระอัจฉริยภาพจริงๆ ถึงตาทุกคนละค่ะ ว่าฟังเรื่องนี้ได้ข้อคิดว่ายังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะคะ อยากฟังเรื่องของใครอีกก็คอมเมนต์ย้ำๆมาได้ เผื่อเตยพลาดไม่เห็นคอมเมนต์นะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูค่ะ แล้วก็กด follow subscribe ช่องเผือกสีขาวไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปก่อนใครนะคะ แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ และใครที่ยังไม่รู้ว่าอยากจะสนับสนุนช่องเผือกสีขาวทำยังไง ใครดูผ่านทาง YouTube นะคะ ตอนนี้มีการให้สมัครสมาชิกช่องได้แล้ว เพียงเดือนละ แปดสิบ บาท หรือว่าอยากจะโดเนทผ่านทาง Super Thanks ก็ได้ ส่วนใน Facebook สามารถสมัครสมาชิก หรือว่าส่งดาวให้แต่ละคลิปได้นะคะ อย่างที่บอกไม่ได้บังคับตามกำลังศรัทธาค่ะ เพราะว่าแค่ดูคลิปเตยก็เป็นกำลังใจให้เตยมากๆแล้ว